ได้แบบว่าสวยๆอะไรอย่างงี้
อยากไปทะเล
ได้ดิว
ดิวเพื่อนคุณดิว
ดิวเลย
แต่ว่าไปอีกทีคือปีหน้าเลยนะ
แล้ว
อืม
เราไม่ว่างนะ
ฮะ ปีหน้าเหรอ
เออ
โอ้ยไม่กี่วันนี้
ไม่กี่วันเองปีหน้าโอ้ยชิว
เออ
เอาเบสยิ้มสิ
แค่บอกว่าไปผมรอได้
เอา
อะไร
คุณ
คุณถับมาใกล้ๆผมหน่อยได้ปะ
เอา
คุณ
ที่ตอนต้นไลฟ์กูบอกจะมาใกล้ๆท้ายไลฟ์ให้ไม่ทำไปใกล้ๆคุณดูดีดเนาะหนาวเหรอ
หนาวอ่ะ พูดเล่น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 บอกแกล้งเล่นไม่หนาว
อ๋อ
เกาหลีไปทะเล
โอเค
อย่าลืมนะครับครีมกันแดดหลอดละ
390 บาท
390 บาทนะครับ
ทำไมคุณไม่
390 บาท290
สอง
290 บาทนะครับสำหรับสครับนะครับสครับตัว อย่าลืมนะครับกลิ่นหอมมากสครับออกมาทีนี้แบบ นี่แสดงว่ากลิ่นนี้คุณชอบใช่ไหมเนี่ย
คือตอนไป test มันมีสองกลิ่นแล้วชอบกลิ่นนี้มากที่สุด
อ๋อชอบกลิ่นนี้มากที่สุด
ใช่
กลิ่นนี้แบบว่าเป็นกลิ่นแบบ
มันเป็นผลไม้รวม
ผลไม้รวมนะครับ
<laughs>
<laughs> ขายได้ปะพระเอกพอขายได้อยู่ปะ
ขายได้เก่งเลยแหละขายเก่งมากว่าคุณก็เป็นพ่อค้าอยู่แล้วนี่ป้าสอนมาดี
ผมลูกพ่อค้าแต่เด็กครับ นี่
ป้า train มาดี
เทรนมาดีใช่ครับ ได้หมดเอาจริงนะถ้าเกิดว่า ผมว่าอาชีพที่สมมติว่าไม่ได้ทำ YouTube หรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะอาชีพที่ผมน่าจะถนัดน่าจะเป็นเซลล์
เออก็จริงนะ
ระวังนิดนึง YouTube
ห้ามพูด แบรนด์อื่น
ไม่บอกว่าเซลล์บอกเป็นเซลล์
ยู
แอปแดง
แอปแดง
ฮะ
อาชีพที่ผมถ้าไม่ผมไม่ทำแอปแดง
อ๋อ <laughs> oh shit
แอปแดง
oh shit ลืม ไม่ถ้าเกิดอาชีพที่ผมแบบไม่ได้คงไม่ได้ทำแอปแดงอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบว่า ไปทำแบบว่าเป็นเซลล์อะไรเงี้ยอาจจะถนัดเพราะผมถนัดคุยกับคนอะไรเงี้ย
ใช่วันนี้ไปงานมอเตอร์เอ็กซ์โปใช่ไหมก็แบบ
อืม
ขายเก่งมากนึกว่าเซลล์ขายรถ
ใช่
รู้ทุกอย่างเซลล์ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ
เอาจริงนะแบบว่า เวลาผมไปดูรถอะคือไม่ต้องเซลล์ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าอะไรขอแค่ตัวเลขราคาอะไรเงี้ยก็พอเพราะว่าเราอยากรู้ราคานอกจากนั้นสเปครถอะไรเงี้ยรู้หมด
ขอบคุณเต้าหู้ ขอบคุณน้ำเต้าหู้ค่ะ
จะ10 ล้านหัวใจแล้วแบบ
โอ้ my god 10 ล้านหัวใจ
10 ล้านหัว Oh my god
แต่จริงๆผมแค่ต้องการหัวใจเดียวแหละครับ
อืม
คม
<laughs> คมคุณแม่บอกคม
อะไรครับเนี่ย
โอ้หัวใจรัวๆฮิว
อ่านไม่ทันเลยอ่ะคอมเมนต์อ่ะอยากจะอ่านนะ ฮิว
<laughs>
หนูอ่านไม่ทันคอมเมนต์จริง
เอ้ยแต่ว่าไลฟ์สนุกนะไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์กับเบสอีกถ้าเกิดเขาให้มาบ้านอีกนะ
ๆ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย มีเพื่อนแล้ว
จากมาบ้านเบสขนาดนั้นเลยบ้านเราไกลกันมากนะเดินทางเป็นชั่วโมง
ไกลเปล่า
อยู่ที่ใจครับ
เออ
อยู่ที่ใจ
มาทีคือเบสรู้เลยว่ามา บื้น กูแบบมาแล้ว
รอ
ใส่รองเท้า
นอนอยู่บนห้องยังได้ยินเลย
ดู
รอ
บื้นกูมาแล้ว เมื่อเช้าอ่ะบื้นกูเปิดกระจกมาแล้ว
ไม่
เออ
<laughs> ไม่ต้องโทรบอกไง
โอ้ 10 ล้านแล้วขอบคุณ10 ล้าน
10 ล้านแล้ว
ว้าว
โอ้ขอบคุณ
ก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วบื้นแบบ หนูว่าได้ยินทั้ง
ได้ตั้งแต่ป้อมยามใช่ปะ
หมู่บ้านเออใช่แบบบื้นอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ้ย
หนูแบบว่า
อ๋อแล้ว
มาแล้ว
รีบใส่รองเท้าเลยเหรอ
รีบหลังเท้าเลยเหรอรีบเลยใช่ปะ
รีบสิคะรีบใส่รองเท้า
เออรีบใส่รองเท้ารีบเปิดประตูออกไปเลยเนาะ
แน่นอน
เออ
ไม่ใช่มัน ลูกค้านัด
ไม่ใช่ค่ะเขามาเลท2รอบแล้วนะคะทุกคน
เอ้ยไม่
ถึงว่าบื้นมาเลย
<laughs> รีบเข้ามา
ลูกค้างานลูกค้า
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วก็
บืนแล้ว
ดับเครื่องวิ่งเข้ามา
อยู่ๆก็
ปล่อยไหลเข้ามา
อยากจะบืนก็บืน
อ๋อ
แลมโบเขาน่ะอยู่ๆก็อยากจะบืนก็บืนขาฉันลอยเธอรู้ปะที่ฉันกรีด
โอ้
อ๋อ
ใน story เบสอะ
อ๋อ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 
ขาเบสลอยนะคะ
เหรอ
เออไปดูดีๆรองเท้าขาลอย
หลังติดเบาะหลัง
ขาลอยหลังติดเบาะ
อยู่ๆก็บืน
เครื่องมันแรงอะครับ
บืน ตอนไปร้านคาเฟ่อะโอ๊ตอยู่ๆก็บืนกูบืน ก็อย่างเงี้ย
เครื่องมันแรงอะครับน้อง
ค่ะ อยากทำก็ทำเออ
ๆรถผมแรงก็ทำไมเรือไม่ค่อยแรงเลย
เรืออะไรมาถึงด้อมเหรอด้อมบอกว่าแรงกว่านี้ก็ นี่แรงสุดแล้ว
แรงกว่านี้แรงกว่านี้ก็ปิวแล้วฮะ เอ้ย
เขาหัวเราะพี่ขับรถบื้น
ครับบื้น
บื้น
รถแรงรถแรง
เสียงแลมโบบื้น
ผมมากับรถแรง
เพลงเหรอ
ส่วนเธอมากับเดรสสีแดง
อ่า
<laughs> นี่ผมก็ฟังเพลงไทยนะครับ
เอาแล้วเพลงอะไรที่พี่แพทริคส่งให้เบียร์นะ
อ๋อ
เซเว่นอัพเซเว่น
อ๋อ Seven Up เพลงนั้นผมชอบมากแต่ว่า ไม่ได้จะร้องนะแต่ว่าเพลงนี้ผมชอบ
อ้าว
ไม่แต่ว่ามันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
มันคือความหมายแปลว่าอะไรแม่ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
อุ้ยคุณแม่ถามอะผมเขินเลยอะ
แม่ไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องค่ะแม่อยากให้พูดตรงนี้ค่ะ
เอ อแม่
ฟังไม่รู้เรื่องจริง
แม
ฉันรู้ฉันรู
่
เอาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
้ แม่ฟังไม่รู้เรื่องแต่ฉันส่งฉบับแปลไปให้แล้ว
เออ
จะแบบแปลอ๋อมันมีแปลด้วยเหรอคือจริงๆแล้วมันถ้ามันแปลตรงตัวมันจะไม่ค่อย
มีแฟนเหรอ
make sense แต่ว่ามันเป็นคำเปรียบเทียบอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
งี้
อ่ะแล้วแปลว่าอะไร
อ่าอ่าอ่า
ว่าอะไร
แล้วแปลว่าอะไรคะ
อ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมแปลว่าอะไร
ไปฮุกเลยฮุกไปว่าอะไร
ก็เหมือนกับว่า มาโอเคโอเคความโอเคความหมายมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันเหมือนกับประมาณว่าเหมือนกับ นึกก่อนนะขอนึกทำนองก่อนมันเหมือนประมาณว่าแบบ ต่อให้แบบว่ามันจะ มันจะ hard มันจะยากหรืออะไรเงี้ย I ก็จะแบบ I จะ love you อะไรอย่างเงี้ยเอ
อ่า
อ
ไม่ว่าจะยังไงก็จะรักอย่างเงี้ยใช่ไหม
หรอถ้ามันยากมากอะ
เออเออฮะ
อ่า
แบบ very hard so hard มันแบบยากสุดๆเลยทำอะไรอะ
อื ม
แสดงว่าไอ้ที่เขาแปลมันไม่ตรงตัวเลย
เออ
มันก็จะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะบาง
ไม่ต้อง ใช่เพราะถ้ามันแปลตรงตัวมันจะแบบว่ามันจะ เขาเรียกว่าไงมันจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่แต่ว่าคำเปรียบเทียบที่แบบว่าบ้านบนต้นไม้คือสิ่งที่มันคือสถานที่ที่แบบ
ความอ่ะ
เราแยกจากโลกใบนี้นึกออกว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะนึกออกใช่ไหมมันจะมีความเปรียบเทียบอยู่อะไรอย่างงี้
อืม
ก็คือเพลงบอกรักแหละ
ไม่แต่ว่าแพทริคแค่ชอบแบบชอบไปเฉยเอา
เอา
ไม่
ฉันชงขนาดนี้
ไม่ไม่ไม่
ตัดอีกแล้ว
ช็อต feel อีกแล้ว
ไม่คือคืนนั้นแบบว่าเพลงเนี้ย
กำลังจะดิ้นอยู่แล้ว
ช็อต feel กูอีกแล้ว
กำลังละ
เคยได้ยินมานานแล้วแต่วันคืนนั้นแบบว่านั่งแล้วเฮ้ยชอบแพทริคเป็นคนชอบฟังเพลงมาก
feel กูแล้ว
อืม
ชอบฟังเพลงมากแล้วก็แบบว่าเออคืนนั้นแล้วเห็นเพออะไรอย่างเงี้ยแล้วความหมายก็
ทุกคนขำเบสกันหมดเลยอะทุกคนขำเบสอะมึนแลมโบบืนบืน
เออ
ค่ะ เมารถแล้วค่ะ
นั่นแหละครับ เพลงอะไรนะ
ฮะ
อ๋อชื่อเพลงใช่ไหม
แก้มบุ๋มกับพี่พีทพี่พีทพูดเก่งขนาดนี้เลยเหรอคะพี่พีทเมาน้ำเต้าหู้เหรอคะ
เดี๋ยว
พี่พีทดีดมากเลย
พี่พีท
คือใคร
คือแก้มบุ๋มกับพี่พีทคือเป็นพี่แก้มบุ๋มคือเป็นดาราที่เขาแบบมานั่งไลฟ์อย่างเงี้ยมันคล้ายๆเบสอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบคบกับนักธุรกิจชื่อว่าพี่พีทแล้วพี่พีทก็จะแบบเหมือนสุขุมเรียบร้อยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าพี่เหมือนพี่พีทเบสเหมือนพี่แก้มบุ๋มที่แบบ
อ๋อ อ๋อเออคล้ายๆคล้าย
ดูแบบเอ้ย entertain อะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยเบสบอกว่าพี่ไม่เหมือนพี่พีทไงเพราะพี่กินน้ำเต้าหู้
ผมพีท
อ๋อ ไปใหญ่แล้วทุกคน
พีที่แหลกไปพีที่แหลก
เอาใหญ่ละ
ฟิลเตอร์มันทำให้หน้าดูซีเรียสไม่ได้เลยอะแบบ
ใช่ค่ะฟิลเตอร์ต้องสวยไลฟ์เราก็ต้องสวยสิคะ เพลงอะไรนะคะ Seven Up ค่ะเลข7 UP
อ๋อไม่เออแพทริคชอบแพทริคชอบเซเว่นอัพ
ขอนี่ไงบอกชื่อเพลงไปแล้ว มองดีๆแพทริคเหมือนทรงคัง <gasps> ทรงคัง
เหมือนใครนะ
ตรงคังคือใคร
สังคัง
ทรงคังไงที่หนู
อ๋อ
ฟังดาราเกาหลี
เปิดรูปให้ดูอ่ะ
โอ้ my god แพทริคเหมือนทรงคังอย่างเงี้ยเหรอ
เขาหล่อมาก ที่หนูเปิดรูปให้ดูวันเนี้ย
ทรงสืบทรงสืบ
ทรงสืบ
ทรงสืบมาทรงสืบ
<laughs> แพทริคเหมือนทรงสืบ
ถือปืนน่ะ
ทรงคังเลยเหรอ เฮ้ยอีก6 นาทีเราต้องไปแล้วนะ
โอ้เราแยกกันแล้วเหรอ no
เท่าไหร่แล้วออเดอร์
จุดพลุแล้วจุดพลุ
ขอคนละหนึ่งคำถามปะ
คนละหนึ่งคำถามค่ะใน6 นาทีสุดท้าย
คืออะไรขอให้เขาถาม
ให้คำถาม
เท่าไหร่แล้วนะ
ทุกคนไม่ได้ถามทุกคนบอกว่าขอ สามทุ่มครึ่ง ตอนเนี้ย
หมดไหมไม่หมดนะ
แต่คนยัง40,000เลยนะคนไม่ไป
คนไม่ไป
หล่อสวย เอาคำถามสิทุกคน
สอง เอาเขาเลยให้พัน
แพทริกมีคนคุยเปล่า
<laughs>
อ๋อมีด้วยเหรอ
พี่แพทริกมีคนคุยไหมคะคุยกี่คนคะ
ผมว่าได้นะ
แพทริกเหรอครับ คิดว่าแพทริกจะมีคนคุยกี่คนเอาจริงๆอะ
คุณตอบชัดเจนหน่อยค่ะหนูยังชัดเจนเหรอ
อันนี้มันที่ยังจ่ายตังค์ยังไม่ได้อ่านแต่ให้ดูขวาสุดเอ้ยซ้ายสุด
อ่า
หนึ่งคนครับ
อ๋อ
จบแค่นั้นแหละ พี่เบสโสดไหมคะ อ้าวก็โสดพี่แพทริกก็โสดค่ะ พี่แพทริกจีบเบสติดไหม
อืม
เขาต้องเบสป่วย
คำถามนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดเบสป่วยเขายังไม่มาหาก็รู้เลยเนี่ยเบสป่วยเขายังไม่มาหา
รู้แล้วมารู้แล้วเขารู้แล้ว
คำถามนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าผมจะจีบจิตไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเราต้องอย่าไปรีบทุกคนนะไปเรื่อยๆ
ผมให้เวลาเขาเลยครับแบบว่าไอไม่รีบเลย
ตอนเบสมีคนคุยกี่คนคนเดียวค่ะ เอาได้นะ
เอ้ยไม่เอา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 ไม่ไม่ไม่
เอาไหม
แต่น่าสงสารนะเขาป่วยอ่ะโอ้แม่ขึ้นไปเช็ดตัวให้โอ้ไข้ขึ้น
ไม่ โอ้โห
เห็นปะเขายังไม่มาเยี่ยมหนูเลยอ่ะ
ผมจะให้ผมอธิบายใหม่ใช่ไหม <laughs> วันนั้นอธิบายใหม่
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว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 
เอ้ยแต่ว่า
ตอนนี้เบสคุยคนเดียว
ก็น่าสงสารเลย
เออน่าสงสารมาก
ถ่ายละครเสร็จใช่
มี
แล้วคุณไปทำอะไรมาตัวร้อนเลยใช่ไหมครับ
ร้อน ใช่ใช่
โห
ไม่รู้อ่ะกลับมาจากงานแต่ง
แล้วเขาเป็นคนที่แบบไม่ยอมกินยาไม่ได้บอกให้ส่งชื่อยาให้ด้วยนะแบบส่งชื่อยาให้ด้วยแบบว่ากินตัวนี้แบบว่ามัน
กินเยอะมันบวมไม่ดีกับไตนะรู้ป่ะ
ไม่ ก็ดีกว่าอยู่ทรมานอะไรอย่างเงี้ยไม่อยาก
ไม่ใช่ก็คือถ้าเราดีขึ้นแล้วเรา
แต่เขาบวมจริงเขากินเขาบวมจริง
ก็อย่าเราก็ต้องหยุดยาไม่ใช่ว่ากินตลอดมันบวม
ก็เราก็นานๆทีไม่สบาย
โอเคค่ะเราไม่เถียงกันเรื่องนี้
ไม่เถียงกัน
ใครคือคนคุยของพี่ เอา
ยังไม่รู้อีกเหรอครับยังไม่รู้อีกเหรอครับเขาก็ไม่อยู่ไกลเลยนะอยู่ที่ ใครคือคนคุยของพี่
ไม่บอกให้แบบไปคิดกันเอง พี่แพทริกชอบเบสตรงไหน
เอออยากรู้อยู่
เอาปากกามาวงเหรอ
ทุกตรง
ลองยกตัวอย่างลองยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเหรอจริงๆอ่ะมันมีหลายอย่างมากเลยนะที่แบบว่าผมชอบในตัวเขานะ
อุ้ยแล้วเขาดราม่าเหรอเนี่ย ไม่ต้องโรแมนติกดิเอาแบบ
เอาก็อยากรู้
ตลก
อยากรู้อ่ะ ไม่ก็แบบว่า เขาเป็นคนที่แบบว่าเขาไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นนะที่ไปเจอ เออแบบว่าตรงที่แบบ ด้วยนิสัยด้วยแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนขยันมาก คือหาน้อยที่จะแบบเจอผู้หญิงที่แบบว่าขยันแบบว่าเออทำงานมีความคิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่แล้วก็แบบประมาณนั้นแหละก็คือแบบว่าเบสเขาเป็นคนที่แบบ
อย่าชมเยอะเดี๋ยวลอย
จริงเหรอ
เออนมแล้วเหรอ
กดไว้ <laughs> ไม่แต่ว่าแบบเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละคือเขาไม่ค่อยเหมือน เขาแบบเขาเป็น rare item ไหม
งู
ไม่ค่อยแบบว่าไม่เคยเจอแบบผู้หญิงอะไรอย่างงี้เออ
ขอบคุณค่ะ อย่าชมเยอะทำตัวไม่ถูก อะไรอ่ะแล้วเบสชอบแพทริคตรงไหนว้า อันนี้คืออ่านเจอจริงนะไม่ได้แบบ
อ่า
อ่านจริง
เบสชอบไปอีก
คำถามต่อไป
ยังไม่ตอบค่ะ
เขาอาจจะแบบไม่มีไงยกตัวอย่างไม่ได้ว่าชอบตรงไหนอ่ะ
โอเคนะพูดเองนะ
อ้าว
พี่แพทริคเป็นคนดีค่ะทุกคน
ก็ถามว่าแล้ว
เขาเป็นคนแบบว่าให้อภัยคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบ เป็นคนดีอ่ะที่แบบ เราต้องสู้คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแบบเป็นคนดี คือเบสอะบอกพี่แพทริคว่าอะไรนะถ้าแบบสมมติว่าเราไม่ได้คบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้
อืมอืมอืมใช่ใช่พระเอกคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าแบบ
เออเพราะว่าแบบพี่แพทริคเป็นคนดี
ใช่ใช่ต่อให้คบหรือไม่คบอ่ะยังไงพระเอกก็คิดว่าแบบเออเราเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ย
แบบจิตใจดีอ่ะแบบไม่โกรธใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบถ้าเราโกรธใช่ป่ะ
เออ
มันก็คือไม่ดีกับเรา มันรู้สึกร้อนข้างในอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เราต้องละค่ะเขาบอกให้เราละค่ะอยู่กับจิตนั่งสมาธิ
<laughs> จริง จริงอันนี้ก็ถูก
แต่ไม่ได้ค่ะในเมื่อผู้ชายยอมพี่ยอมไปแต่หนูสู้เอง
<laughs> หนูสู้เอาอีกแล้ว
ใครมาทำอะไรเราเราต้องสู้ค่ะใครมาทำพี่บอกหนู
ตายแล้ว จริงเหรอ
หนูต่อยให้แทน
เอ้ย
จริง
คืนนี้เป็นมวยได้เนี่ยผมไม่ต่อยคนแล้วผมเลิกต่อยคนแล้ว
แน่นอน เดี๋ยวผมสู้ให้คุณเองคุณจะพ่อพระคุณก็เรื่องของคุณผมสู้เอง
ได้ ผมไม่สู้แล้วหน้าผมแพง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสู้เอง
เอาหน้าเบสไม่แพง
เอาหน้าไปสู้แทน
ไออ่านไม่ทันน่ะ
อีก1 นาทีขอคำถามเด็ดๆค่ะ
เธอช่วยฉันอ่านหน่อยฉันอ่านไม่ทัน
มีแต่ 55
รักเลยคริสต์มาสไปทะเลแพทริคบอกกูดไนท์ทุกคืนไหม
โอ้โห ผมไล่ดูแชทให้เลยคุณนายครับคุณนายนะครับคุณนายนะครับคุณนายนะครับคุณนาย
อ๋อ ทุกวันพิมพ์อยู่แค่นั้นนะ กู นะนะคะ
จะนอนยังคุณนายนะครับ เลยแค่นี้
อะไรเบสก็บอกเถอะ
เขาถามว่าแล้วพี่เบสตอบแชทไวยังคะ
อืม
ไวขึ้น
เหมือนครูแล้วไวขึ้น
พัฒนามีความพัฒนานะครับแต่ยังคงต้องพัฒนาต่อไป
อ่า
ไวขึ้นล่าสุดมีความพัฒนานะครับมีการพินชื่อผมอยู่ข้างบนด้วย
เออแล้วคุณปักหมุดผมหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ไม่ต้องปักเพราะมันขึ้นอยู่ข้างบนตลอดเวลา ไม่ไม่ปักใครเลยสักคน
นะ ไม่ได้ดิเอาผมปักคุณคุณไม่ปักผมไม่แฟร์เลยงั้นเอาออก
เอาปักเลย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 
เอ้ย ได้ได้เดี๋ยวผมปักโชว์เลยเดี๋ยวผมปักโชว์เลย
เขามาแอบดูเบสอะแล้วเบสปักหมุดเขาแบบดีใจใหญ่เลยทุกคน
ไม่งั้นเป็นลบเลย
เอาพี่แพทริคปักเลยครับ
ได้ครับผมจะปักอยู่ครับ
ไหน ขี้โกงนะ
พินยังไงอะพินยังไงอะ
อย่างนี้ไงคุณเคยปักใครไหมเนี่ย
ปักค่ะ
นี่ ปักแล้วนะครับเรียบร้อย
เออกลับบ้านก็ไปลบ
กลับบ้านก็
อ้าว
แม่
ไม่
นิสัย
คุณแม่บางช่วงก็เชียร์บางช่วง
เออ
<laughs> คุณแม่บางช่วยก็เชียร์
ใช่เบสจะปักหมุดไว้
เชียร์เป็นช่วงๆนะบอก
เรียงลำดับความสำคัญแต่พี่แพทริคเขาไม่ปักเขาเพิ่งปักเมื่อกี้
เชียร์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  เชียร์จริงๆเพราะว่าชอบชอบชอบป๊านะเนี่ยชอบ
เอ้ยคุณแม่เชียร์
ไปนั่งคุยกับป๊า3 ชั่วโมงอะ
อ่
เออ
มีแชร์ไปกว่าครึ่งแล้วคุณแม่เชียร์
า เอาแล้วคุณแม่เชียร์นะ
เชียร์จริงนะ
ขึ้นอยู่กับเบสค่ะ
เชียร์จริงยังพูดเหมือนเดิมว่า
จริงเหรอ
เชียร์เชียร์จริงเชียร์จริง
พูดทุกวัน
เชียร์เป็นช่วงๆนะบอก
อยู่ที่เบสค่ะ
เดี๋ยวเชียร์เป็นช่วง
เชียร์เป็นหญิงด้วยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เชียร์เป็นลิงนุ้ย
นั่นแพนด้านั่นแพนด้า
ๆเชียร์เป็นช่วง
เดี๋ยวก็ตลก
ช่วงช่วง
เดี๋ยว
เชียร์เป็นช่วงช่วง
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ขำ
แม่เชียร์ไปเรื่อยอ่ะ
เชียร์ไปเรื่อย
อะไรอ่ะ พี่แพทริคต้องผ่านด่านพ่อเบสก่อน
อ๋อ แน่นอนครับผม
ยังไม่เจอพ่อเลยเนี่ย
เจอแล้วก็เจอ
ปีใหม่มีแผนอะไร เบสจะไปเกาหลีค่ะพี่แพทริค add ไลน์แม่ไว้ด้วยอุ้ย add
add แล้วผมคุยกับคุณแม่
แอปเขียว
อืม
เขามีไลน์เอ้ยเขามีแอปเขียวเขามีแอปเขียวกันแล้วค่ะ
อ๋อแอปเกี่ยวแอปเกี่ยว
อืม
อะไรอ่ะ
จับเสียง
แต่ป้าน่ารักป้าน่ารักจริง
อ่านไม่ทัน
ป้าน่ารักนะ
เคยไปพี่เบสเคยไปดูหนังห้องพี่แพทริคยังคะ
อืม
ยังค่ะ
เขาไม่ให้เขาว่าไม่ให้เข้าไปใช่ป่ะ
เขาให้แต่คน
เออ
อ๋อ
คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเข้าสาวๆอะไรอย่างเงี้ยเบสไม่ได้มีสิทธิ์เข้า
อะไรผมรอคุณแต่เขาไม่ว่างอะไรอย่างงี้ เออปกติผมก็นั่งดูแบบซีรีส์คนเดียวนั่งดูเล่นเกมคนเดียวเหงาๆอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนนี้อะไรวะอ่านไม่ทัน จอคู่ขอรูปจอเดี๋ยวดิให้ไปถ่ายไม่มีรูปคู่กันเลยต้องถ่ายก่อน
ครับ
รอทริปรอทริป
ต่อยมวยกับอยากให้พี่แพทริคต่อยมวยกับพ่อบาส
โอ้ยโอ้ยผมจะไปสู้อะไรได้อะครับผม
เฮ้ยพ่อไว้ใจดี
ใจดีใจดีใจดีต้องลองไหมแพทริก
ถ้าพี่ อะไรอ่ะถ้าอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะเหมือนไม่อ่านภาษาไทยเก่งอ่ะ
เอา เอาคุณอ่านภาษาไทยไม่เก่งเหรอ
<laughs> มันเร็วมากอ่ะคุณลองไปอ่าน แล้วคุณจะรู้ว่ามันอ่านไม่ทัน
คะแนนเต็ม100พี่ให้เท่าไหร่คะนี่ก็เอาเลยละค่ะ เข้ารวมแล้ว
เห็นไหมมันยังไม่ทันเลยคุณอ่านมันยังไม่ทันเลย
เข้ารวมแล้วถ้า หมอดูคงเป็นจริงแน่ๆมีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนไหมมีใจยัง มีโอกาสพัฒนากี่เปอร์เซ็นต์คะ
อันนี้เขาอ่านนะไม่ตอบนะ
<laughs> อ่านทุกอัน
อ่านทันแต่ไม่ตอบนะ
อ่านไม่ตอบ
อ่านไม่ต่อ
ไปเกาหลี
อ่านไม่ตอบ
อ่านไม่ตอบนะ
ชิปแลมโบเมื่อไหร่ เขา เขาร่วมแล้ว <laughs> เขาร่วมแล้ว
พรุ่งนี้มาไม่ได้ค่ะทุกคนไม่ถ่ายละคร
02 หมด
อยากให้ผมมา
เรียกแทนกันว่าอะไร พี่
ที่ฮัก
มาหลายอย่างบางทีพี่แพทริกก็ I กับ you
สามหมด
ใครใคร
พี่ชอบ I กับ you
อ๋อเออใช่ใช่
บางทีก็เรียกเบสกับแพทริก อันนี้แพทริกนะแต่เบสก็จะเรียกพี่ตลอดพี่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 อะไร
เออใช่แบบว่าแพทริกแบบ
เขาไม่ยอมเรียกพี่กับน้อง
ไม่เอาพี่น้องคุณน่าจะเยอะแล้วล่ะ
อ๋อ นี่คือ แฝงอะไรไว้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ก็คือแบบว่า ก็คือเบสแบบว่า
ใช่เบสสนิทกับรุ่นพี่ในวงการเยอะ
อ่า
ไม่อยากซ้ำคนอื่นว่างั้นแต่เบสก็ติดเรียกพี่อยู่ดีเรียกไม่เหมือนกันอ่ะตอนเนี้ย ยังไม่มีคำตายตัว
I U
ไม่
U I
ทำไมต้องเรียกไอยู
เพราะมันติดมากับเวลาคุยกับป๊าป๊าอะไรเงี้ยก็แบบเรียกก็แบบคุยกับ I U อะไรเงี้ยได้แทนตัวเองว่า I U ก็เลยติด
ได้ก็แล้วแต่
ได้หมดเรียกก็หันหมดอ่ะเรียกเรียกอะไรก็หันหมดอ่ะ
ได้หมด เหรอ
ใช่
ไหนลองเรียกดูสิ
อะไรสิ
โอ๊ต
<laughs>
ไม่เอา
ทางนี้ค่ะ
นุ่นนุ่น
อ๋อ
เราเรียกสองครั้งสองครั้งเอ้ยหันเลยหันเลย
จานู จานู
จันอูเมหันต้องเล็กอูหลง
ชาอูหลงเออเอ้ยเรียกตัวเองด้วยเอาเลย
ชาอูหลง ชาอูหลงอ่ะ
น่ารักนะชาวอุดม
เออผมชอบกินชาอูหลงนะเว้ยทำเป็นเล่นผมในตู้เย็นมีแต่ชาอูหลง
พี่เบสเป็นสเปคพี่แพทริกไหมคะ
อุ้ยใช่เลย
คริสต์มาสไปทะเล ให้เรียกที่รัก หมอดูมาเปย์อ๋อสวัสดีค่ะเอ้ยหมอดูที่ดูเราอ่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับคุณหมอ
เขาเคยดูเบสว่าอายุ24เบสจะมีแฟนเป็น
เป็นใครเป็น
สูงตีอะไรเงี้ยคนก็เลยคิดว่าเป็นพี่สูงตีขาว
ซุงตี ตีพอว่าด้วย ดูเด็มโคตรจีนนะดูหน้าดิ
พี่อูพี่อู
พี่อุ
พี่อู
นี่ไงเปย์อยู่เปย์ดอกกุหลาบอยู่ขอบคุณค่ะ
ว้าวคุณหมอ
พี่แพทริกเขาไม่ค่อยดูดวงนะคะเขาไม่ค่อยมูเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ผม
แต่เบสมูแบบฉ่ำ
เออฉ่ำใช่ป่ะ
เดี๋ยวไว้พาไปดูดวงนะ
<laughs> ดูดวงเหรอ
เขาไม่ค่อยดูเท่าไหร่เบสดูเบสสายมู ขอคลิปพี่แพทริกกับพ่อเบสหน่อย
อ๋อไว้ได้เดี๋ยว
ไปเชิญพ่อเองนะ
ผมถ่ายคลิป ได้แต่ผมกลัวเขาแบบ
ต่อยอะ
เอ้ยพูดเอ้ยนี่ไอ้หนุ่มนี่พูดจาไม่ถูกใจ
ไปขอนแก่นไปขอนแก่นเราไปทำงานบอกเขาหน่อย
อ๋อพี่แพทริกไปขอนแก่นอ๋อหนูไปทำงานค่ะเป็นงานลูกค้า
ขอนแก่นเหรอครับ
ใช่หนูไปวันที่ 7 8
ใช่
อ๋ออ๋อโอเค
9
สู้ๆนะครับ
เขาบอกว่าอยากให้พี่แพทริคไปด้วยไงแต่เบสไปงานลูกค้าค่ะ
อ๋ออยากให้แพทริคไปด้วยเหรอ
ใช่
ก็ไม่บอก
ไม่ใช่หมายถึงแฟนคลับอยากให้ไป
อ๋อโอเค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 อ๋อโอเค
นี่เขาพร้อมไปทุกทริป พร้อมตลอดแต่ลอยกระทงไม่มานะ
อุ้ยโอ้
เอาอีกแล้ว
เอาแล้
เอาอีกแล
ว
โอ้
้ว
ก่อนจบใส่ไว้สักนิด
ผิดนี้พูดไปอีกยาว ลอยกระทงปีหน้าก็คงยังพูดอยู่
โอ้คนชอบคนชอบเลย
เออ
เบสน้อยใจเลยไม่ได้น้อยใจแซวแซวเขาแบบ
เต้นเต้นง้อหน่อยเต้นง้อหน่อยเต้นง้อหน่อยเต้นง้อเต้นง้อ
แค่ได้พบ สบตากัน แค่ได้พบสบตากันวันหัวใจแสนนานฝ่าห่วงหาอาวรณ์ถึงเธอ กินข้าวหลังขายของเสร็จได้ค่ะเดี๋ยวกินข้าวสักกรุบกรุบแล้วเดี๋ยวพี่แพทริคก็กลับเพราะเขาต้องเดินทางจากนี่ไปบ้านเขาชั่วโมงนึง
ไม่ถึงแหมวันนี้ผมเอารถแรงมาด้วยเนี่ย
เบื่อ
บึ้น
กูสะดุ้งเลยบ้านบืน ไม่คือเบสอะบอกว่าคือก่อนหน้านี้ เบสบอกว่าไม่ต้องเอาแลมโบมารับเบส เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด่นเดี๋ยวคนมองเขาก็ขับเบสมารับปกติอะแต่ว่าวันนี้มีถ่ายคลิปเขาขับแลมโบมามันก็เลยดังตั้งแต่
ใช่
ป้อมยามอะ <laughs> มันดังมาเลยแล้วก็เลยแบบโอ้
ใช่ ซิ่งมาเลยอ่ะ
รู้เลยว่าเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติคือเบสบอกว่าให้เอารถธรรมดามาไม่ต้องแลมโบคือเบสสบาย
ผมว่าครั้งหน้ามา บ้านอื่นร้องเรียนละ <laughs> บ้านนี้ทำไมท่อดังยังเลยแบบว่ามา
เครื่องดังมาก
เอาจริงๆมันแต่งนะ
อ๋อเปล่าครับมันมาเป็นอย่างนั้นนะครับ
อุ้ยคุณละเมิดคุณไม่ขายของ
อ๋อโอเคโอ้ยขอโทษครับอย่าลืมนะครับสครับนะครับคริสต์มาสนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าแฟนตัวเองผิวเริ่มหยาบแล้วอยากจะให้แฟนแบบผิวนุ่มนะครับนี่นะครับสครับ
ไม่แต่จริงๆอ่ะเราก็จะลงไลฟ์แล้วแหละเพราะ 3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะต้องกินข้าวแล้วพี่ก็ต้องกลับ
ใช่มันต้อง ไม่งั้นมันละเมิดไม่งั้นมันโดนแบน
โอ้
ใช่
โอเคก่อนเราจะไปโอ๊ตอยู่ไหนอะเรามาขอบคุณพี่โอมาเรามาขอบคุณเร็วค่ะ
อ๋อครับ
เอาเดี๋ยวกินข้าวให้เขาโชว์เขาก่อนดิ
เอากินข้าวโชว์ด้วยเหรอ
ใช
ไม่ปิดไลฟ์ไม่ใช่หรอ
่
ปิดไลฟ์เอาปิดไลฟ์เราไปกินด้วยกันนะ
ปิดไลฟ์แล้วไปกินด้วยกัน
ปิดร้านแล้วกินด้วยกัน
เออเดี๋ยวแอบถ่ายให้ไม่ต้องห่วง
ได้เดี๋ยว
โอ๊ตจะถ่าย
แอบด้วยนะอย่าให้เห็นนะเธอต้องแอบนะอย่าให้ฉันเห็นนะ
อ่ะขอบคุณออเดอร์ทั้งหมด817ออเดอร์ตอนนี
ขอบคุ้ณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ส่วนที่ทุกคนขออะไร 1,000 ออเดอร์ไปเกาหลีถ้า ไปก็ไป หมายถึงว่าถ้าตรงนั้นไปได้
800 ก็ไปได้
ไม่ถ้า1,000จากนี้เราปิดไลฟ์แต่ว่ายอดจะถึง
กดได้
ไม่
ถึง5 ทุ่ม
อ่า
แต่หมายถึงว่าถ้าถึงเวลานั้นเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนนะคะทุกคนถ้าไปก็
ยังไม่รับปาก
ใช่
ติดตามชมตอนต่อไป
<laughs> เพราะว่าเบสก็ต้องดูก่อนไม่จะโดนดราม่าไหมอะไรอย่างงี้
ใช่
แต่ก็ถ้าไม่ได้ไปด้วยกันก็วิดีโอคอลได้
เออวิดีโอคอลอะไรเงี้ย
Happy New Year
อุ้ย
Happy New Year
ขอหลักฐานด้วยนะ
ขอหลักฐานด้วยอัดไปด้วย Happy New Year
ได้ ไม่ติด
ทำไมติด
ไปเถอะอย่าได้แคร์
ไปเถอะอย่าได้แคร์
แคร์หน่อยเวลาโดนด่าฉันโดนด่านะเธอ
ไปเถอะอย่าได้แคร์
แคร์หน่อยเดี๋ยวโดนด่าโอเค
ไปแต่ไม่บอกใครได้ไหมไปแต่ไม่บอกใคร
ไลฟ์กินข้าว ไปแต่ไม่บอกใครเขาพูดตั้งแต่ในคลิปเลยพูดทั้งวันวันนี้ว่าจะไปเกาหลี
เออ
โอเคเราจะไปแล้วนะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับไปเจอกันใหม่
แล้วครูข้างบนไปด้วยดิมึงไปด้วย มึงชิดด้วยดิเอ้า มึงเรา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ๊ตโอ้โหมาดิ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 เออโอเคเออ
โอ๊ต เรามันผู้หญิง
อะไรเนี่ย
เหมือนหน้าฉันแดงเลย
เขิน
โอ๊ตเขินใครอ่ะ
โอ๊ตเขิน
แล้วไม่ติดแล้วค้างไว้เงี้ยเฮ้ยหัวใจวงใหญ่
โอ๊ตเขินหัวใจมาโอ๊ตเขินอ่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับไปติดตามด้วยนะครับช่อง The One You Know
อุ้ยฝากช่องด้วยเหรอ เอาไปตามด้วยวันนี้เราไปถ่ายด้วยกันมานะคะสนุกมากรอดูว่าเป็นคลิปอะไร
ไม่ได้บอกแอปอะไร ใช่รอดูนะครับ
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ